เฮ้ย เบื่ออย่างเลยขี้เกียจมานั่งฟาร์มเองวะเบื่อไหมครับที่ต้องมานั่งเสียเวลาฟาร์มเกมเองโดยที่เราไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลย เช่นเรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปา ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปโดยแอปพลิเคชันดีๆอย่าง UgPhone แอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone คือแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่ช่วยให้มือถือเครื่องเดียวสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนโดยที่ไม่ต้องเปิดมือถือไว้ตลอดเวลา แม้จะปิดมือถือปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมยังสามารถฟาร์มให้เราได้ตลอดแบบไม่มีสะดุดแอปนี้เหมาะสุดๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อมหรือกังวลเรื่องการใช้เน็ตที่เปลือง UgPhone ช่วยได้หมดแค่ สิบ บาทต่อวันก็ฟาร์มเกมได้เต็มที่แล้ว และถ้าอยากได้ประสบการณ์ที่ดีกว่า ผมขอแนะนำแพ็กเกจ เอ็ม วี พี ซึ่งมีสเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นถึง สาม เท่า ใช้ดีกว่าสบายกว่า เหมาะกับคนที่ต้องการความไหลลื่นในการฟาร์มแบบไม่มีสะดุด สนใจดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ง่ายๆ ผ่านใต้ลิงก์คลิปนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด blue ยี่สิบสอง เพื่อรับเพชร สี่ร้อยแปดสิบแปด เม็ด แล้วรอช้าอะไร โหลดเลยตอนนี้ Notepad นะครับผมเป็นธรรมเนียมของช่องนี้ไปแล้วนะทุกคนก็ใครที่อยากอ่านก็สามารถเข้ามาอ่านที่ Discord ของผมได้ ตอนนี้ Discord ค่อนข้างที่จะเงียบเหงานะทุกคน ใครที่มีข้อสงสัยอะไรก็มาสามารถพิมพ์หรือว่าแลกเปลี่ยนไอเทมได้ที่ Discord นี้นะ โอ้โห Discord เงียบมากนะครับผม ผมก็ไม่ค่อยได้ run เหมือนกัน อ่ะ อย่างแรกเลยจะเป็นในส่วนของเนื้อหาใหม่ครับ ระบบต่อสู้ใหม่นะ ปรับปรุงหรือเปลี่ยนระบบ combat ใหม่ทั้งหมดไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นการ nerf damage หรือว่าเพิ่ม damage นะครับผม แล้วก็บอสตัวใหม่ครับ Evil Eye ปรากฏตัวหลังจากที่คุณฆ่ามอนสเตอร์ทุกชนิดรวมกันครบหนึ่งร้อยตัว ไม่ว่าเราจะฆ่ามอนตัวอะไรครับทุกคนให้ครบ หนึ่งร้อย ตัวเนี่ยเราก็สามารถที่จะเสกเจ้า Evil Eye ออกมาได้นะ ก็ไม่ต้องใช้ในส่วนของไอเทมในการเสกก็เหมือนกับเอ่อบอสของ Stark เลยนะครับผมที่เราต้องตีมอนนะแล้วก็ไปเสกอ่าแต่บอส Stark เนี่ยมันจะฆ่าแค่ ห้าสิบ ตัวเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็เผ่าใหม่ครับมโหรากาทุกคนอันนี้ผมว่าผมน่าจะไม่สมเอ่อไม่สามารถที่จะหาได้แน่นอนนะเพราะว่าปกติไอ้เผ่าที่ที่ที่มันเป็นเผ่าหนึ่งอะที่มันหายากอะผมยังสุ่มไม่เคยได้เลยนะครับผมแล้วเผ่ามโหรากา มาใหม่เนี่ยเราได้จากการสุ่ม reroll เนี่ยทุกคนก็อย่าหวังเลยนะครับผมว่าผมจะได้นะก็ใครที่อยากรู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงก็ไปสุ่มหาเอาเองนะแล้วก็ trait ใหม่ครับทุกคนก็คือนิสัยนั่นแหละ Third Eye นะครับผมมีเอฟเฟกต์พิเศษด้วยนะสามารถหาได้จากการสุ่มจาก เอ็น พี ซี เลยนะแล้วก็ relic ใหม่ครับ Third Eye drop จาก Evil Eye เท่านั้นนะก็อันนี้ค่อนข้างที่จะ drop ยากเลยนะ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะ rate ขี้หมามากนะแล้วก็ title ใหม่ครับ Below the Earth นะที่มีคนถามมาในอัปเดตก่อนว่าพี่มันหายังไง ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันยังไม่สามารถที่จะทำได้ตอนนี้ทำได้แล้วนะครับผม Below the Earth ครับทุกคนขุดแร่ครบ หนึ่งพัน ครั้งก็จะสามารถที่จะปลดล็อกได้เลย ใช้ในส่วนของเอ่อ artifact ตัวนี้ได้นะครับผม Drilling นะทุกคนก็ได้เหมือนกันนะ แล้วก็ Ruler the Ocean Cup ตกปลาครบ หนึ่งพัน ครั้งก็จะสามารถที่จะปลดล็อกได้เลย ซึ่ง title สองอย่างเนี้ยมันจะเป็น title สำหรับการฟาร์มค่อนข้างที่จะดีมากๆนะ แล้วก็ระบบ potion ครับทุกคนสามารถที่จะปรุงได้ที่ Blacksmith Island นะครับผมวัตถุดิบครับสามารถหาได้จากการเปิดกล่องทั่วไปเลย แล้วก็อันต่อมาครับทุกคนจะเป็นในส่วนของร้านค้าค่าหัวนะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่า location มันอยู่ตรงไหน ใครที่รู้ว่า location ของร้านค้าอยู่ตรงไหนก็สามารถเมนไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของระบบ rebirth ครับทุกคนจาก rebirth สิบ ครั้งเป็น สิบห้า ครั้ง อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์อะไรนะ เพราะว่า point ที่ได้จากการ rebirth เนี่ยมันก็ไม่สามารถที่เอาไปซื้ออะไรได้นะ แล้วก็จะมีในส่วนของการปรับปรุงอื่นๆนะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของเกมกันครับมาเดี๋ยวเราพามาดูในส่วนของในเกมกันเริ่มต้นที่อย่างแรกครับ ก็เป็นในส่วนของ title นะตกปลา หนึ่งพัน ครั้งแล้วก็ขุดแร่ หนึ่งพัน ครั้งครับไอ้ตกปลาเนี่ยเมื่อเราปลดล็อก title ใช่ไหมมันจะคูณ สอง โชคสำหรับการตกปลาครับแล้วก็ตกปลาคูณสอง drop นะสมมุติเราตกปลาเนี่ยเราได้ของแค่ สอง ชิ้นใช่ไหมแล้วเราใส่ในส่วนของ title อันเนี้ยมันจะได้เป็น สี่ ชิ้นนะครับผมแล้วก็ Below the Earth ครับทุกคนขุดแร่ หนึ่งพัน ครั้งก็จะคูณ ห้า นะสมมุติเราขุดแร่ได้อย่างละ สอง หรือว่าอย่างละ สาม อันเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเอ่อมันจะกลายเป็นอะไรคูณ ห้า ก็นั่นแหละคำนวณเอานะครับผมนี่สมมติผมตกปลาใช่ไหมก็ cooldown อยู่ประมาณ สี่ วินาทีฮึบได้มา หก อันก็จะคูณ สอง เป็นเอ่อเท่าไหร่นะคูณ สอง ก็จะเป็น สิบสอง อันเลยโอ้ยคีโม ถ้าเราใส่ในส่วนของ title นะครับผมก็จะกลายเป็น สิบสอง อันโอ้โหมันได้เยอะขนาดนั้นเลยต่อไปนี้ก็ไม่ขัดสนเรื่องเพชรเรื่องพลอยแล้วใช่ไหมแล้วก็ขุดแร่ครับเอ่อเดี๋ยวผมลองขุดดูกันว่าเราจะได้มาเท่าไหร่นะ คือผมได้มาสามก็คูณไปห้า สามคูณห้าได้เท่าไหร่ครับสามคูณห้าสิบห้าเฮ้ยโอ้ยอย่างนี้ก็ร่ำรวยเลยอะดิทุกคนไม่ขาดเรื่องทองหรือว่าเรื่องเอ่อไอตัวนี้ไอตัวเนี้ย reroll shard อะไอ reroll shard ไว้รีนิสัยของ ability ของเราอะเนี่ยผมว่าไอตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะหายากมากเลยนะ ถ้าเราปลดล็อกได้เนี่ยน่าจะฟุ่มเฟือยนะครับผมสำหรับ reroll shard ของเรา แล้วก็ในส่วนของนิสัยใหม่นะ Third Eye นะครับผมเอาไว้ในส่วนของการทำ ability ใหม่ ผมก็ได้มาแล้วนะอยู่ไหนวะ เนี่ย Third Eye มันจะอยู่ในระดับของตัวนี้ครับ Celestial นะทุกคนไม่ใช่ Exotic นะครับผมถ้าเป็น Exotic นี่มันค่อนข้างที่จะไม่ดีแล้ว แล้วก็ในส่วนของโมโหลากาเนี่ยมันจะอยู่ในระดับ Exotic มีน้องคนหนึงบอกมาใน stream ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าไม่ได้อยู่ใน Exotic ก็เม้นบอกกันหน่อยนะ ก็มาสุ่มหาจากตรงนี้ได้เลยนะสำหรับในส่วนของนิสัยส่วน reroll ครับก็ได้จากการเปิดกล่องเลยนะ แต่ตอนนี้ผมไม่มีเพราะว่าผมใช้ไปหมดแล้วอะแล้วก็ในส่วนต่อมาครับจะเป็นในส่วนของการ craft potion นะทุกคนจะ craft ได้ทั้งหมด สาม อย่างนะ luck ครับ damage แล้วก็ drop ซึ่ง drop กับ luck เนี่ยไม่เหมือนกัน drop ก็คือ ที่ผมเดานะ จะเป็นในส่วนของ drop คูณสองนะ แล้วก็ luck ครับจะเพิ่มโอกาสออกของชิ้นนั้นๆที่เราต้องการนะ ซึ่งมันจะใช้ในส่วนของ Clover Leaf แล้วก็ Demon Meat ในการ craft ส่วนในส่วนของ drop เนี่ยมันจะใช้ ยี่สิบห้า Demon Meat นะครับผมแล้วก็ ยี่สิบห้า Clover Luck ซึ่ง สอง อย่างเนี้ยจะสามารถหาได้จากการเปิดกล่องนะ นี่เดี๋ยวผมเอาให้ดู ซึ่งผมก็ craft เป็นในส่วนของ potion ไปแล้วแหละ luck นะ luck อันนี้นะ แล้วก็ drop โอ้โห craft มาค่อนข้างที่จะกากนะ เพราะว่ามันสามารถใช้ได้แค่นาทีเดียวเท่านั้นนะครับผมสามารถใช้ได้แค่นาทีเดียวเท่านั้น แล้วก็ไอ้พวก cover เนี่ย cover leaf แล้วก็ Demon Meat นะครับผมสามารถหาได้จากการเปิดกล่องเลย ซึ่งกล่องที่ผมเปิดเนี่ยจะเป็นในส่วนของกล่อง Exotic ตอนนี้เขาก็ทำ ยู ไอ มาใหม่แล้วนะ เมื่อเปิดมาเนี่ยมันจะขึ้นปรากฏอยู่ทางด้านซ้ายมืออย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับผมแต่มันค่อนข้างที่จะ lag มากๆเลยนะ ถ้าเราเปิดร้อยกล่องเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้ผมได้เออในส่วนของ Meat เนี่ยได้ในส่วนของ Clover Leaf ด้วยอ่า ก็สามารถหาได้จากการเปิดกล่องไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่ากล่อง Mythic จะสามารถหาได้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมลองเปิดกล่อง Mythic ดูสิหนึ่งร้อยกล่อง ขออนุญาตเชยชมมีหรือเปล่า โอ้ กล่อง Mythic ก็สามารถที่จะเปิดได้เหมือนกันนะครับผมถ้ากล่อง Mythic เปิดได้เนี่ยทุกกล่องก็น่าจะเปิดได้ เช่นกันนะได้คูณสี่เหมือนกันเลยนะครับผมอันนี้ผมน่าจะมีในส่วนของคูณสอง drop มั้งมันเลยกลายเป็นคูณสี่นะ แล้วก็ต่อไปครับนั่นก็คือในส่วนของการเสกบอสใหม่นะ อันนี้ค่อนข้างที่จะ lag หน่อยนะทุกคนตอนที่เปิดกล่องให้เรา warp ไปที่ในส่วนของ Jungle Island ครับอ่าตรง Jungle Island ตรงนี้จะมีในส่วนของการเสกบอสตรงนี้อยู่นะ spawn บอสนะครับผมโดยเราต้องจัดการมอนทั้งหมด หนึ่งร้อย ตัว ซึ่งจะเป็นมอนตัวอะไรก็ได้ แต่ผมแนะนำให้ใช้ในส่วนของพาโดลุนะ แล้วก็มา เอ เอฟ เค ตรงนี้นะครับผมตรงลิงเนี่ย เอ เอฟ เค สักประมาณ สอง ชั่วโมงก็น่าจะได้ประมาณเอ่อบอสหนึ่งร้อยตัวไหมไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยว เราค่อยมาเอ่อสอนทำในส่วนของคลิปหน้านะสำหรับ Evil Eye นี่เลือดก็จะอยู่ที่ ห้า ล้าน เอ้ย ห้าร้อย ล้านนะครับผม drop อยู่ สอง อย่าง สาม อย่างนะทุกคนจะเป็นในส่วนของ Curse Ball ครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Third Eye Soul ครับ สามเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Third Eye Relic ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไอ้ Relic นี่ทำไมมัน drop ยากจังวะ น่าจะเป็น Relic ที่บวกในส่วนของหมัดหรือเปล่า อาจจะนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาตีกัน เรียกเงาสุดโหดของเราออกมาไปจัดการเลยทำไมมันเก่งจังวะอะโหล <laughs> โอ้ยมันเก่งมากๆ อืม เลือดห้าร้อยล้าน ไม่รู้ว่าเขา nerf ในส่วนของ damage ไปหรือเปล่านะทุกคน แต่ปกติผมฟันอย่างเงี้ย ฟัน skill ตัวเสีย damage มันจะอยู่ที่ สามร้อย ล้านเว้ย แต่ตอนนี้เหลือประมาณ สองร้อย ล้านแล้วอะอ่ะ อย่างนี้ก็ไม่ได้อะไรนะครับผมไม่ได้อะไรไหนลองปลุกเงาดูดิ อืมไม่ได้เงาปลุกยากเหลือเกิน แล้วก็เมื่อเราสะสมวัตถุดิบครบจากตรงนี้แล้วนะ เมื่อเราตีของแล้ว drop เนี่ย มันจะมีในส่วนของ เอ็น พี ซี ไว้ทำอยู่ตรงนี้นะครับผม อ่า นี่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 เราต้องใช้ในส่วนของ Curse Ball หนึ่งอันครับ แล้วก็ Third Eye Soul ทั้งหมด สาม อันนะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของนิสัย Third Eye นะครับผม ถึงจะสามารถที่จะมาทำในส่วนของ Ability Evil Eye ได้นะ แล้วก็ในส่วนของร้านค้าเออร้านค้าแต้มผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าว่ามันอยู่ตรงไหนนะ เพราะว่าก็ลองหาดูแล้วอะไม่เจอนะครับ ไม่เจอ อืมสำหรับใครที่รู้ว่าร้านค้าแต้มอยู่ตรงไหนก็สามารถเม้นไว้ใต้คอมเมนต์หน่อยนะทุกคนผมผมอยากจะลองไปดูเหมือนกันว่ามันได้อะไรบ้างนะ คือแบบมันไม่มีบอกนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วนะครับผมถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนนะทุกคนขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยนะสำหรับใครที่สงสัยอะไรก็สามารถเม้นไว้ใต้คอมเมนต์เดี๋ยวถ้าผมตอบได้เดี๋ยวผมไปตอบนะครับผมคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ผมขอสัก สองร้อยห้าสิบไลค์นะทุกคนแล้วก็เจ็ดร้อยห้าสิบแชร์ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมาดูครับเจอกันครับบ๊ายบาย